เพื่อนๆครับพบกับ wangkham family ครับวันนี้มาทานอาหารเย็นอร่อยๆที่สระบุรีครับ ที่อำเภอวิหารแดงนะครับจังหวัดสระบุรีนะครับ
ลงก่อนลูกลงก่อน ได้ไหมหนู
เมนูอาหารวันนี้สุดยอดครับ แซ่บๆเลยครับอยากให้พี่น้องมา
ก็ เราก็ยังไม่ถนัดนะนี่
ร่วมรับชมรับทานด้วยกันนะครับกับบรรยากาศ
เตาเผา
สุดยอดเลย
สีอย่าพึ่ง
ดูช่วยกันดิ
ร้านอะไรนะเนี่ยร้านอะไรพี่ร้านอะไร
ได้ไหมล่ะ ครัวคนหนึ่ง
ครัวคุณหนึ่งนะครับ
แม่กินทุกวันเหรอ
ที่วิหารแดงตรงไฟ
เมื่อวานนี้แม่ก็มากิน
ตรงแยกไฟแดงเนี่ยครับ
มามา
ยังไม่ชวนเลย
อาหารนี่ขอบอกเลยครับว่าชั้นเลิศ
เอาเปล่าวะพี่
เดี๋ยวไปดูครับผมมีอะไรบ้างอ่าครูอ้อแนะนำหน่อยมันคืออะไรครับ เมนูนี้แจ่วฮ้อนหรือจิ้มจุ่ม
แจ่วฮ้อน แจ่วฮ้อน
โอ้โหดูหม้อ ได้กลิ่นอายของถ่านนะครับ แล้วก็ดู
สั่งเพิ่มกับกลางๆกับพี่เดี๋ยวว่าง
ดูครับ ของสดก็มีกุ้งนะครับ
อันนั้นพี่เคยออกมา
มีหมู มีหลายอย่างมีทะเลด้วยนะครับ ผสมเข้าไปด้วยผักสดๆนะครับ
ลดเส้นแล้วนะแม่ เอาออกอ่ะ
ราคาย่อมเยานะครับ
แม่ใส่กุ้งแล้วนะ
เดี๋ยวน้ำยังไม่ร้อนลูก
นี่ครับทานพร้อมกับข้าวผัด
มาแล้วหนูไอ้หนู
อร่อยอร่อยนะครับ โอ้โหอันอันนี้อันไหนผัดฉ่าอันนี้ผัดฉ่าเนาะ
อ่า
อันนี้ผัดฉ่าทะเล อันนั้นอะไร โอ้โห
ไข่เค็ม
อันนี้ไข่เค็ม
อ่า
โอ้โห
หนูถอย
ขอบอกครับเพื่อนๆว่าอร่อยแน่นอนครับ ราคาย่อมเยาด้วยนะครับ ใครอยู่ใกล้แถวนี้นะครับสระบุรีแถววิหารแดงเชิญเลยนะครับ โอ้โห
มึงกินไหมเนี่ย
วันนี้นะครับ
ซอสเอาไว้นี่
วิ่งนั่งดีๆลูกนวัดถ่ายรูปเช็คอินไหมลดสิบเปอร์เซ็นต์
สุดยอดความอร่อยอยู่ตรงนี้ครับผม
ได้ลูกโมด
ก็มา
ตัว
ฮะ
พบความหน้าครับ
อาหาร
กูมาหากันได้
ตาครับน้องชายครับน้องวัดนะครับ แล้วก็ลูกชายผมทั้งสองคนและภรรยาครับผมน้องพีคเป็นไงลูกวันนี้
ขยะ
อร่อยเลยนะเออดูสีหน้าแล้ว
เห็นไหมเล่นโทรศัพท์เยอะเลย
เตรียมพร้อมเลย
อ๋อมันหล่นจริง
ครับผม ข้าวผัดกุ้งนะครับ อืมน่าทาน
ไปเก็บ อ้วกใส่ถังขยะนะ
ผัดฉ่าเนี่ยผมชอบมากเลยนะครับเนี่ยผัดฉ่า
กินข้าวแล้วแล้วลูก
นี่ครับถ้ามีขิงอยู่
อันนี้
กินข้าวให้
ในผัดฉ่า
ข้าวผัด
มันหายอ้วก
แน่ๆ
ทะเล
อืมข้าวผัดทะเลอร่อยเลย
เอากินน้ำก่อนเอา
สุดยอดเลยครับเพื่อนเพื่อน
มันไม่มีที่นั่ง กินน้ำให้หาย
แสบๆเลยครับผมมาเลยครับ
นี่
โอ้โหกุ้ง เอาเลยลูกอือสุดยอดเลยครับผม ยอดเยี่ยมเลยครับผม เมนูอร่อย
นะ ดูกรอบก็ได้ยัง
เครื่องดื่มเราก็เป็นเป๊ปซี่นะครับ เป๊ปซี่กับน้ำเปล่านะเครื่องดื่มเรา วันนี้นะครับผม สุดยอดครับ
อ่าขยับมาเนี่ย
สอนวิธีทำก๋วยเตี๋ยว
น่ากินสุดๆแล้วครับผม
ดูไหม
อีกอย่าเพิ่งใส่เส้นนั้น
ใส่อะไรก่อนล่ะ
แซ่บแซ่บเลยครับ
มันยังไม่ร้อน
พีคอย่าจับมันอันนี้นะมันเผื่อมัน
มันความเดิม รถมีที่จอดข้างในที่จอดนะคะ
อ่าเดินมาครับอยู่ใกล้ๆ
ไม่มีลูกศรบอก อ๋อเดินมามีที่จอดเยอะ
เดินมาครับเดินมา
มาจากหอ
ก็ เดินมาครับ
อ๋ออยู่ที่ใกล้ๆหน่อย
อยู่หน้าโรงเรียนเนี่ย
อ๋อ
ครับผม
เออคือไม่ได้เอารถมาเดินมาหอตรงไหน
ใช่เดิน
หน้าโรงเรียนเช็คอินลดสิบเปอร์เซ็นต์นะคะเช็คอินร้าน
หน้าโรงเรียนตรงนั้น ครับ
ครับ
แล้วหนูจะให้ลวกอะไรก่อน
เดินมาหน้าเรียนอนุบาลวิหารแดงเนี่ย ครับ
คือว่าไม่รู้ว่ามีที่จอดรถ
แม่กุ้งเอาลงแล้วนะ
เดี๋ยวแป๊บนึงครับ นี่ไงไม่เอาใส่ให้ลูก
เจ้าของร้านมาถามด้วยความเป็นห่วงเป็นใยนะครับ ว่าเรานำรถมาไหมจะได้ให้เข้าไปจอดข้างในพอดีเราเราเดินมานะครับใกล้ๆนะครับผม
และ
นะครับแจ่วฮ้อนมาแล้วครับผม
ลวก
เรียกเอง
อะไรพริกโอ้โหพริกพริกใส่วุ้นเส้น
เดี๋ยวว่ามึงใส่ผักไหมคะ
ครับ
ลวกก็ลวกอะไรเลย
มันลงมาน้ำกัน โหระพา
โหระพาใส่ได้ครับโหระพา
มันลงมาเขาคิดว่าโหระพา
ลวกเส้นลวกเส้น
พริกแม่กลัวหม้อมันคว่ำ
เดี๋ยวไปลองนะครับผม
นี่อยากอันนี้มันแรงเผื่อมันหกใส่
เดี๋ยวผมจะลองผัดฉ่าก่อนเลยครับผม โอ้โหดูครับเพื่อนๆหมึกทะเลผัดฉ่า
ทำให้
อืมอร่อย
เส้นมาแล้วค่ะ เดี๋ยว
ว่า
เผ็ด
สุก
จะได้อย่าง
จี๊ดจ๊าดถึงใจครับ
จบฮะ
ผัดฉ่า
ว่าจะได้รวม
อันนี้น้ำจิ้มครับ
แม่กับ มาลองแบบลวกมาใหม่ๆเลย
แซ่บๆอร่อยๆครับพี่น้องครับวันนี้ เมนูอาหารจานเด็ดครับ ผัดฉ่าทะเล
กินนี่หนู เดี๋ยวว่า
นะครับ โอ้นี่ครับ เมนูข้าวผัดทะเลครับ สุดยอดผมจิ้มจุ่ม เดือดเดือดกระทะร้อนๆนะครับผม จิ้มจุ่มเดือดเดือด เตาถ่านหม้อดินนะครับ จิ้มจุ่มหม้อดิน
กินข้าวกับแม่ลูก
น่ากินสุดๆวันนี้มาพร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวเหมือนเดิมนะครับผม
กินข้าวแล้วเร็ว
โอ้มาอีกหนึ่งเมนูครับเป็น หมูอะไรครับ
เมนูวะ
น่าจะเป็นหมูมะนาวปะ
มะนาว
โอ้โหแล้วจะกินหมดไหมเนี่ยห่อ เอาว่าจะห่อกลับบ้านนะครับอย่างนี้ <laughs> เดี๋ยวครับเมนู น่ากินสุดๆ
เส้นลวก
อืมหืออะไรลูกโอ้วุ้นเส้นแจ่วฮ้อนเหรอโอ้โหน้องพริกชอบเลย สุดยอดครับ
น้องหนูเปียกกระแดง
แม่เอาข้าวผัดมาทำไมอ่ะ
อืม ดูนะครับผัดข้าวผัดน่ากินที่สุด แจ๋วเลยครับเพื่อนๆครับ
เอาไว้ไหนล่ะ
เอาไว้ก่อนอย่าพึ่งอย่าพึ่งมาถ่ายอยู่ค่ะ ซื้อซื้อข้าวก่อน ใจเย็น
สุดยอดครับเมนูวันนี้ครับผม เอาเลยกันแล้วครับเพื่อนๆ อันนี้มันผัดกะหรี่ครับผม ได้ครับผัดฉ่า ผัดฉ่าทะเล อร่อยครับร้านนี้แนะนำครับ โอ้โห
ใครจะลอง
เอาลูก โอเคเอาเลย อ่าดูแลพ่อจังเลยวะ
เนี่ย
ก็อยากเล็ก
เอาไม่ได้
ลองลวก ลวกกินนะมันอร่อย
แต่ ยังร้อนกินข้าวหน่อยลูกมันจะอ้วกนั่นนะ กินข้าวก่อน
มีแต่เมนูอร่อยอร่อยลูก
ข้าวผัดยังไงก็ได้มีที่เป็นมัน
ดูข้าวผัดกันเลยครับเพื่อนๆ อร่อยมากเลย พริกไทยนะครับหอมกลิ่นพริกไทย
ข้าวผัดที่ ฮะ ทำไม ก็มันมีอ่ะ กินเองพี่เพิ่งกินเอง
โอเคลูกพอแล้ว
เอามือหยิบออก เอามือหยิบใส่ถ้วยเหรอเส้นนะ
เอาแม่ เอาลงนี้เลยเหรอ
แล้วกินสักคำยัง
กินแล้วเส้นอร่อย
อืมกรอบ
ให้นวัดชิม
เอาไว้นวด เราลวกอีกก่อนลวกอีกก่อนนิดนึง
วิธีลวกเหมือนก๋วยเตี๋ยว
อืมน้ำซุปมันก็ฟู
นวด
น้ำซุปโอเคใช่ไหมแบบ พอน้ำซุป
เอามานี่แม่เทนให้นี่
อืม
เทนให้นะวันนี้มาแม่เทนให้ทีหลัง เอามามันร้อนแค่สิบเปอร์เซ็นต์
พี่เป็นคนเสิร์ฟ
อะไร
เอาออกก่อน
นี่นะลูกน้ำจิ้มอร่อยสุดแล้วนี่
มันเผ็ดแล้วว่ะ
เผ็ดนะธรรมดาแล้วเราก็ใส่นิดเดียว
เอาขากุ้งออกเลย
ยังไงหนูอร่อยวะเนี่ยโอ้โห นะ
ไม่เหมือนน้ำจิ้มชาบู
หนูทานเต็มเหนียวเลย
อย่ามันร้อนมันร้อนมันร้อน
เร็วไม่เหมือนน้ำจิ้มชาบูเลย
ร้อนเลยลูก อืมโอ้หนูกินกุ้งเลย
ล้างออก
อ่ะกินกุ้งโชว์หน่อยลูกโชว์เพื่อนหน่อย
ไอ้เมื่อกี้คนเดียวเลยกุ้งอ่ะ
โอ้จิ้มน้ำจิ้มด้วยไม่ธรรมดา <laughs> เอาลูกเอา เป็นไง ไม่เผ็ดเลยเห็นไหมพ่อว่าแล้วไม่เผ็ดเลย
แล้วเราเพิ่มกุ้งอ่ะ
อร่อยเลยเผ็ดนิดหน่อย
มันจะไม่หมดมันกับข้าวเต็ม
ยังไม่ได้กินกุ้งเลยสักตัว
กินกุ้งเอาดีกินได้อยู่ไม่เผ็ด เอาไปจุ่มน้ำก็ได้นะตักน้ำแล้วก็
โอ้พี่พี่ก็จะกินอีกกุ้งเหมือนกัน
เอา
อ่า
เอาลงลวกใหม่อ่ะ
เออจุ่มลง
อ่าลวกลวกพี่พริกลวก
ค่อยไม่เผ็ด
กินไปแบบนี้แหละปะ
อ่ะลวกแช่เลย โอเคครับ
ฝาดิ
เมนูอร่อยครับ มีผัดไข่ทะเลครับผม สุดยอดครับเพื่อนๆครับโอ้โห หมดเกลี้ยงเลยครับอร่อยมากๆครับร้านนี้ขอบอก สี่แยกไฟแดงวิหารแดง โอ้โหรถก็มา ระเบิดเครื่องยนต์อยู่ตรงนี้พอดีนะครับขออภัยครับเสียงดังมากไป เอาไปนะครับสุดยอดครับ นี่ครับน้องคนสวยคนขายนะครับ แนะนำ มาเลยครับใครอยู่ใกล้วิหารแดงมาร้านนี้สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับอาหารอร่อยมากสุดยอดครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามwangkham Family ด้วยนะครับ แนะนำอาหารอร่อยๆนะครับนี่ครับพี่สาวครับแกดูแลเราเป็นอย่างดีครับที่ร้านนี้ ใครมา ร้านนี้ไม่ผิดหวังไม่ผิดหวังนะครับมาเลยครับ วิหารแดงมาถึงไฟแดงเจอเลยครับ ราคาย่อมเยาไม่แพง เจอเลยโอเคครับเจอกันที่ต่อไปครับผม